ครับก็ เทปนี้ผมอยากจะเอาบทความของคุณโรบินสมิธมาแปลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เป็นบทความที่ผมคิดว่าคริสเตียนที่ยังไม่ได้หลุดออกจากพันธสัญญาเก่าเนี่ยมักจะมองไม่เข้าใจถึงสิ่งที่พระบิดาเจ้าเนี่ยประทานให้กับเราแล้วในพระเยซูคริสต์นั่นคือการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เจ้าบนไม้กางเขนนะครับและการฟื้นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยก็เป็นการกอบกู้ศักดิ์ศรีของเราที่พระบิดาเจ้าประทานให้เราก่อนที่มนุษย์จะล้มลงในบาปไปนะครับ คือสิ่งนี้เนี่ย คริสเตียนส่วนใหญ่มักไม่ได้ถูกย้ำเตือนนะครับเพราะว่าผู้สอน ในเรื่องนี้บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับเขามักจะย้ำว่าเราที่เป็นคริสเตียนเป็นคนบาปแล้วก็ เหมือนกับเน้นการประพฤติปฏิบัติเป็นหลักเพื่อให้ได้รับพระพรจากพระเจ้าแต่ว่าเขาไม่เข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้าทำสำเร็จแล้วไว้ในพระเยซูคริสต์นะครับ เพราะเมื่อพระเยซูคริสต์นั้นสำเร็จพระราชกิจของการไถ่บาปให้กับมนุษยชาติบนไม้กางเขนและฟื้นขึ้นมาจากความตายและประทับที่เบื้องขวาพระบิดานะครับ พระเจ้าเนี่ยก็ทรง ประทานการกอบกู้ศักดิ์ศรีให้กับเรามนุษย์ขึ้นมานะครับจากชีวิตของพระเยซูคริสต์ นั่นคือก่อนที่มนุษย์ล้มลงในบาปเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเราเป็นผู้ครอบครองสรรพสิ่ง ที่พระเจ้าทรงประทานให้ก็คือมนุษยชาติทุกๆคนเนี่ยมีอำนาจครอบครองนั้น อยู่แล้วตั้งแต่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมานะครับ ทีนี้เมื่อมนุษย์ล้มลงในบาป เขาก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเขานะครับพระเยซูคริสต์จึงจำเป็นต้องเสด็จมานะครับเพื่อที่จะไถ่เราออกจากความไม่เข้าใจและ ไม่เข้าใจในเรื่องการเป็นบุตรของพระเจ้านะครับบทความนี้เนี่ย ก็เป็นบทความที่ยกมาจากพระธรรมสดุดีบทที่แปดนะครับแล้วก็เป็นบทความที่สื่อถึง อำนาจที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์ทุกๆคนแล้วนะครับมนุษย์ทุกคนอยู่ในพระคริสต์แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์ทุกคนมีอำนาจจะปกครองและครอบครอง อยู่เหนือชะตาชีวิตของเขาได้นะครับเราไม่ใช่เหยื่อแห่งโชคชะตาแต่เราเป็นเจ้านายของโชคชะตานะครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเราแล้วและบทความนี้จะเป็นการ อธิบายนะครับซึ่ง อยากให้คริสเตียนเก่าๆเนี่ยลองเปิดใจแล้วฟังดูนะครับเป็นบทความที่เขียนค่อนข้างดีมาก และสิ่งนี้เป็นหนึ่งในการงานที่สำเร็จแล้วที่พระเยซูคริสต์พระบุตรเที่ยงแท้เพียงพระองค์เดียวของพระเจ้าเนี่ยทำให้กับเราแล้วบนไม้กางเขนนะครับให้เรามาเข้าใจนะครับเพื่อเราจะรับพระพรจากพระบิดาเจ้าร่วมกันในฐานะที่เราที่เป็นมนุษย์ทุกคนไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาแต่มนุษย์ทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเพราะพระเยซูคริสต์ทำให้มนุษย์ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันไปแล้วนะครับ สดุดีบทที่แปดนะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงเรื่องราวที่อับบาคือพระบิดาเนี่ยยกย่องเชิดชูเกี่ยวกับ บุตร อันมากมายของพระองค์นะครับ นั่นคือมนุษยชาติทุกๆคนนะครับ บท สดุดีบทที่แปดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องศักดิ์ศรีของมนุษย์ทุกคนในฐานะบุตรพระเจ้านะครับ สดุดีบทที่แปดเนี่ยเป็น หนึ่งใน สดุดีบทสดุดีที่ฉันชอบมากที่สุดนะครับ นี่คือ คุณโรบินสมิธเขียนไว้นะครับ เป็นการเกริ่นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้มีอำนาจต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวนะครับ ถ้าพระคัมภีร์ไบเบิลของคุณ เขียนว่า ให้มีพลังหรืออำนาจต่ำกว่าทูตสวรรค์แต่หน่อยเดียวเนี่ยขอให้กระโดด ก้าวข้ามคำคำนั้นไปนะครับ เปลี่ยนคำว่าทูตสวรรค์ให้กลายเป็นคำว่าพระเจ้าแทนนะครับ ความหมายมันจะสื่อสารตรงกว่านะครับ ใน ภาษาฮิบรูนะครับ คำที่ มันไม่มีคำว่าทูตสวรรค์นะครับ จริงๆแล้วคำคำนี้ มันคือคำว่าเอโลฮิม ซึ่งหมายถึงพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เขาบอกว่าพวกเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์เนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้าให้มีอำนาจหรือว่ามีศักดิ์ศรีต่ำกว่าพระเจ้าแต่เพียงนิดเดียวนะครับ และพระเจ้าเนี่ยได้ทรงสวม สวมมงกุฎแห่งสง่าราศีและเกียรติยศให้กับพวกเราที่เป็นมนุษย์ทุกๆคนนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย ว่า <coughs> หมายถึงว่า but if we don't understand that คือถ้าสิ่งนี้เราไม่เข้าใจว่าพวกเรามนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นพระฉายา และมีความเหมือน ลักษณะเหมือนกับพระเจ้าและถูกสวมมงกุฎแห่งสง่าราศีและเกียรติยศและไม่เข้าใจว่าเราได้ถูกมอบอำนาจให้มีอำนาจการปกครองอยู่เหนือการงานของพระเจ้า ทุกอย่างและ ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นอยู่ใต้อำนาจเท้าของพวกเราเนี่ย พวกเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ถ้าไม่เข้าใจสิ่งนี้เราจะเดิน เดินอยู่ในชีวิตที่ตกหมายถึงว่า ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งนี้เราจะมีชีวิตในการเดินบนโลกใบนี้ในลักษณะที่ เหมือนกับต่ำกว่ามาตรฐานเป็นลักษณะที่เราถูกบิดบิดเบือน อัตลักษณ์หรือว่าภาพลักษณ์ที่แท้จริงของเรา ที่เป็นบุตรพระเจ้าเหมือนอย่างที่ อาดัม ที่เป็นบิดาแห่งมนุษยชาติเนี่ยได้เคยทำมาแล้วนะครับหมายความว่าอาดัมเนี่ยเมื่อเขาตกหล่นลงไปในบาป นั้นอาดัมถูกบิดเบือน อัตลักษณ์ ของเขาในฐานะบุตรของพระเจ้านะครับ ทีนี้เขาบอกว่า Uh, we don't we want understand that we uh โอเคเมื่อเราถูกบิดเบือนอัตลักษณ์ของเราเหมือนกับ ที่อดัมถูกบิดเบือนพวกเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์เนี่ยจะไม่เข้าใจว่าเรานั้นได้ถูกวางไว้ให้ มีส่วนร่วมกับพระเจ้าในฐานะที่เราสามารถมีการสร้างร่วมและปกครองในโลกของเราเองนะครับคือหมายความว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ที่ไม่เข้าใจศักดิ์ศรีการเป็นบุตรพระเจ้าเนี่ยถูกบิดเบือนอัตลักษณ์เพราะ ถูกบิดเบือนและทำให้เข้าใจว่าเราอ่ะเหมือนกับเป็นคนบาปทำอะไรไม่ได้นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ คริสเตียนที่อยู่ในระบบของ กฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติเนี่ยมักจะไม่เข้าใจสิ่งนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า <coughs> เราทั้งหลายที่ไม่เข้าใจสิ่งนี้มักจะยอมรับ ในฐานะหรือว่าอำนาจที่ต่ำกว่า และเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นผู้รับใช้เป็นทาสของพระเจ้ามากกว่าในฐานะที่เป็นบุตร และการที่ไม่เข้าใจอัตลักษณ์ที่แท้จริงเหมือนดังที่อดัมถูกบิดเบือนเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มีพลัง ต่อโลกที่เราอยู่อาศัยนะครับแล้วก็เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่สามารถต่อสู้กับสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราได้นะครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายกับ พระกายของพระเยซูคริสต์นะครับ เพราะว่าอะไรถ้าไม่เข้าใจสิ่งนี้พวกเราหรือพวกเขาที่ไม่เข้าใจเรื่องการเป็นบุตรที่ได้รับการกอบกู้คืนมาในฐานะที่เป็น เหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ที่เป็นพระบุตรเที่ยงแท้ของพระเจ้าเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งนี้เราจะเหมือนกับว่าถูกเซตให้ อยู่ในการเล่น ในฐานะ เป็น ทาสหรือว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าสิ่งนี้มักจะถูกใส่คำพูดนี้ให้กับคริสเตียนจำนวนมากว่ามารับใช้พระเจ้าเถิดหรือผู้รับใช้พระเจ้าอะไรลักษณะนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำคำนี้เนี่ย มันเป็นคำที่จะถูกใช้ในภาคพันธสัญญาเก่า ซะเยอะนะครับแล้วมันเป็น mindset ที่ไม่ถูกสลัดออกจากคริสเตียนที่ยังไม่เติบโตสักทีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าการที่เรา เมื่อเราไม่เข้าใจว่าเราได้รับอำนาจนั้นคืนกลับมาแล้วนะครับและยังมองว่าเราเป็นทาสของพระเจ้าหรือเป็นเหมือนกับผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ เรามักจะมี mindset ที่ว่า รอคอยพระเจ้าให้มาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของเราและเราจะมี mindset ที่ว่าเราร้องขอร้องร้องไห้ขอให้พระเจ้าทรงปลดปล่อยและช่วยเหลือเราและเรามักจะ วิตกกังวล ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆข้างเราทั้งๆที่พระเจ้าเนี่ยทรง ทำการงาน ของพระองค์สำเร็จแล้วเพื่อเรา และในฐานะที่เป็นเรานั่นคือพระองค์ก็คือพระเจ้าสำเร็จทำทำการงานของพระองค์สำเร็จแล้วเนี่ย ในฐานะที่พระองค์คือ พระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระเจ้าเนี่ยมาบังเกิดเป็นมนุษย์นะครับ พระเยซูที่เป็นพระเจ้าเนี่ยได้ผ่าน การรับบาปได้ผ่านการรับความเจ็บป่วยความตายโรคภัยไข้เจ็บและความยากจนแล้วที่ไหนก็ที่บนไม้กางเขนนะครับ พระเจ้าเนี่ยทรงสร้างเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์เนี่ยให้เป็นเหมือนกับเจ้านายที่ปกครองโลกของพวกเราหมายถึงว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ย เขาจะมีโลกหรือว่าการเชื่อมต่อของเขาเองมนุษย์แต่ละคนมีโลก โลกทัศน์ของเขาเองก็คือว่าเราทุกคนมีโลกส่วนตัวของเรานะครับพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกคนนะครับให้เป็นเจ้านายปกครองเหนือโลกที่เราอยู่ นะครับ เป็นเจ้านายเหนือสุขภาพของพวกเราโลกโลกที่เราปกครองอยู่ก็คือพื้นที่ต่างๆในชีวิตของพวกเรานะครับนั่นคือเราเป็นเจ้านายเหนือสุขภาพเราเป็นเจ้านายด้านเหนือด้านการเงินของเราเป็นเราเป็นเจ้านาย เหนือสันติสุขของเรานะครับ ก็อีกเยอะนะครับแล้วก็พระเจ้าทรงโปรดให้เราทั้งหลายเนี่ยเป็นเจ้านายของชีวิตของเราและเป็นเจ้านาย เหนือโลกที่เราอาศัยอยู่นั่นคือให้เรามีอิทธิพลเหนือ ชีวิตของเราต่อผู้คนรอบข้างนะครับ เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลหรืออัครทูตเปาโลบอกกับชาวกาลาเทียนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เขียนบทความนี้คือคุณโรบี้สมิธเนี่ยเขาชอบมากที่สุดนะครับ นั่นคือ พระเจ้าเนี่ยทรง ทรงเหมือนกับว่า บอกเราที่เป็นมนุษย์ว่าพวกเราเนี่ยเป็นเจ้านายของ ทุกๆสิ่งนะครับมนุษยชาติเนี่ยเป็นเจ้านายของทุกๆสิ่งนะครับพวกเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ลูกน้องหรือว่าเป็นทาสหรือว่าเป็นผู้รับใช้นะครับ พวกเราไม่ใช่เป็นทาสต่อสิ่งอื่นใด พวกเราเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ ไร้ไร้เรี่ยวแรงหรือไร้พลังอำนาจในชีวิตเพราะอะไรเพราะพวกเราเนี่ยเป็นเจ้านาย เป็นเจ้านาย เป็นเจ้านายเป็นผู้ปกครองเป็นลูกเป็นผู้รับมรดกร่วมกับพระเยซูคริสต์เป็นเจ้านายเหนือสรรพสิ่งนะครับ ก็เขาบอกว่า พระธรรมสดุดีบทนี้คือบทที่แปดเนี่ยมันคือทุกสิ่งเกี่ยวกับพวกเราที่เป็นมนุษยชาติไม่มีสักคนหนึ่งที่ไม่ได้ถูก ถูกรวมไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่แปดนี้นะครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้านายเหนือสรรพสิ่งและเป็น เป็นเหมือนกับ ผู้ปกครองเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นผู้รับมรดกร่วมเป็นเจ้านายเหนือสรรพสิ่งทุกๆอย่างเพียงแต่ว่า มนุษย์ หลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจความจริงนี้นะครับและแม้แต่คริสเตียนเองก็หลายคนก็ยังไม่เข้าใจความจริงนี้สักเท่าไหร่นะครับ บทความนี้เป็นความจริงที่ต้องรับการเปิดเผยสำแดงนะครับ ทีนี้เขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่า พระธรรมสดุดีบทนี้มันเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยทำให้เราสำเร็จแล้วนะครับพระเยซูเนี่ยมากอบกู้เราออกจากอัตลักษณ์ที่มองตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นคนบาปและไร้อำนาจไร้พลังพระเยซูคริสต์มาทรงสำแดงพระสิริของพระเจ้าและเป็นพระเจ้าที่มาในฐานะเป็นมนุษย์และสำแดงว่าจะดำเนินชีวิตอยู่ในพระคุณพระเจ้าได้อย่างไรนะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยพระธรรมสดุดีบทที่แปดเนี่ยมันคือสูติบัติ ของพวกเราที่เป็นมนุษย์ดังนั้นเนี่ยเขาเขาหนุนใจยังไงนะครับในฐานะที่สดุดีบทที่แปดเป็น สูติบัติของพวกเราดังนั้นให้เราเรียนรู้ที่จะสารภาพหรือพูดสิ่งนี้ออกมานะครับ ทีนี้เขาบอกว่าการทำสิ่งนี้เนี่ยมันจะเหมือนทำให้เราเกิดเหมือนกับ การแผ่ขยายของ ของความรู้สึกหมายถึงว่าการสารภาพหรือการพูดหรือตระหนักรู้สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึก ถูกแผ่ขยายความรู้สึกว่าเราเป็นใครนะครับ ทำให้เรารู้รู้สึกตระหนักรู้ว่าเราทั้งหลายที่เป็นมนุษยชาติทุกๆคนเนี่ยถูกสร้างขึ้นในพระฉายาของพระเป็นเจ้าและเป็นเหมือนกับพระองค์แล้วนะครับในด้านสติปัญญาความชอบธรรมสิทธิอำนาจความบริสุทธิ์ สติปัญญานะครับแล้วก็การรู้จักบังคับตนเองความเมตตากรุณาความสงสารความรักนะครับ นี่ก็คืออับบาหรือพระบิดาเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของสรรพสิ่งนะครับ ที่เป็นพระเจ้าของทุกๆสิ่งและเป็นพ่อของทุกๆสรรพสิ่งนะครับ เขาบอกว่าผ่านทางกษัตริย์ดาวิดที่ท่านเขียนพระธรรมสดุดีบทที่แปดเนี่ย พระเจ้าเนี่ยทรงเหมือนกับยกย่องเชิดชูเราในฐานะที่เป็นบุตรนะครับ ผู้เขียนสดุดีบท ผู้เขียนสดุดีที่เป็นชาวฮิบรูนั่นคือกษัตริย์ดาวิดได้โค้ด ข้อความของสดุดีบทที่แปด สี่ถึงหก โดยคอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับพระคัมภีร์ The Mirror Bible Translation ของอาจารย์ฟรานซิสเดอตอยที่แปลพระธรรมฮิบรู บทที่สองข้อที่หก ถึงแปดเนี่ยในสำนวนใหม่เนี่ยสิ่งนี้เป็นการแปลที่ค่อนข้างดีมากนะครับเขาบอกว่า What is it about the human species that God cannot get them out of his mind? อ่า อะไรก็คืออะไรคือสิ่งที่พระเจ้าไม่สามารถสลัดหลุดออกจากความคิดของพระองค์เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์แห่งมนุษยชาติ What does he see in the Son of Man that so captivate his gaze? อ่า captivates ก็คือว่าเขาบอกว่า พระเจ้าเนี่ยได้เห็นอะไรในบุตรชายของมนุษย์ซึ่งทำให้พระองค์รู้สึกรัก มากๆนะครับ It seemed that man briefly descends to a less elevated place than only him ก็คือว่ามันดูเหมือนกับว่ามนุษยชาติทั้งหลายเนี่ยถูกทำให้ ต่ำกว่า ระดับของพระเจ้า สั้นๆ Yet he is crowned with God's own glory and dignity and appointed in a position of authority over all the works of his hand ก็คือว่า มนุษย์เนี่ยเหมือนถูกทำให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่เพียง ชั่วคราวแต่พระเจ้าเนี่ย ก็ทรงทำให้มนุษย์ได้ถูกสวมมงกุฎแห่งสง่าราศีของพระองค์และ อ่า และเหมือนกับ dignity น่าจะหมายถึง ยังไงดีนะ เหมือนกับ เกียรติหรืออะไรลักษณะนั้นนะครับผมจำไม่ได้ว่า dignity แปลแต่รู้สึกจะแปลว่าเกลียดหรือว่าแปลว่า สิ่งดีๆอ่ะเออ ก็คือเหมือนกับมนุษย์เนี่ยได้ถูกสวมมงกุฎ แห่งสง่าราศีของพระเจ้าและ เกียรติยศหรือสิ่งที่ทรงคุณค่าของพระเจ้าและ มนุษย์เนี่ยได้ถูก วางตำแหน่งไว้ใน การที่เขาทั้งหลายเนี่ยมีสิทธิอำนาจเหนือ ทุกทุกสิ่งที่เป็นการงานของเขาเองนะครับ ความตั้งใจของพระเจ้า นั้นก็คือว่า ชีวิตของมนุษย์ทุกคนเนี่ยควรที่จะปกครอง อ่าปกครองอยู่เหนือ อยู่เหนือ อยู่เหนืออ่าอยู่เหนือชีวิตนี้ในดาวเคราะห์โลก planet แปลว่าดาวเคราะห์นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยทรงให้ทุกสิ่งนั้นอยู่ใต้ อยู่ใต้พวกเราที่เป็นมนุษย์ โดยไม่มีข้อยกเว้นเลยนะครับว่าพระองค์ทรงมอบอำนาจนั้นให้กับมนุษยชาติแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งสวยงามไม่ใช่หรือ นี่คือวิธีการที่อับบาคือพระบิดาคือพ่อ ของสรรพสิ่งคือพระเจ้าเนี่ย รู้สึกเกี่ยวกับพวกเราที่เป็นมนุษย์พระเจ้านั้นทรง รู้สึกรักพวกเราเสมอในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ พระองค์ไม่สามารถ ไม่คิดถึงพวกเราที่เป็นบุตรของพระองค์ได้นะครับมนุษย์ทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้า พระองค์เนี่ยทรง เหมือนกับว่า พยายาม เหมือนกับพระองค์เนี่ยรู้สึกรักเรามากๆนะครับเหมือนกับหลงไหลหลงเสน่ห์รักเราเหมือนกับ เหมือนกับพ่อแม่ที่รักลูกของเขาอะไรลักษณะนั้นนะครับ พวกเราทั้งหลายที่เป็นมนุษยชาติทุกๆคนไม่ยกเว้นสักคนเดียวนะครับเป็นเหมือนกับ มงกุฎแห่งสง่าราศีแห่งการทรงสร้างของพระเจ้านะครับ พวกเรามนุษยชาติไม่เว้นสักคนนะครับ เป็นเหมือนกับ ชิ้นส่วนที่ไม่อาจต้านทานแห่งพระพรหรืออำนาจการปกครอง และพระเจ้าองค์นี้ผู้สร้างเราทุกคนคือพระบิดาเจ้า พระบุตรพระวิสุทธิพระตรีเอกภาพนะครับ ทรงวางพวกเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ทุกคนไม่เว้นสักคนเดียวนะครับ ในตำแหน่งของเจ้านายแห่งสรรพสิ่งที่เป็นการงานของพระเจ้านะครับ And just in case ก็คือในในในมุมมองลักษณะนี้พวกเรานั้น เหมือนกับ immensity ก็คือว่า เหมือนกับประโยคนี้เขาบอก and just in case we were to miss the immensity of that the writer of Hebrew repeat it by saying he subject โอเคหมายถึงว่า ถ้าผมจำไม่ผิดประโยคนี้น่าจะแปลว่า <coughs> แต่ในกรณีเช่นนี้เนี่ยเราทั้งหลายมักจะ ลืมหรือว่า ผิดพลาดในความเข้าใจถึงอำนาจที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยประทานให้กับเราที่เป็นมนุษย์ที่เป็นบุตรของพระเจ้าทุกๆคนแล้วนะครับ ผู้เขียน ชาวฮิบรูนั่นคือกษัตริย์ดาวิด จึงย้ำข้อความลักษณะนี้โดยการพูดว่าพระผู้เป็นเจ้าพระบิดาเนี่ยทรง ทำให้ทุกสิ่ง ไม่เว้นสักสิ่งเดียวเนี่ยถูกวางใต้ฝ่าเท้าของพวกเราที่เป็นมนุษย์ที่เป็นบุตรของพระเจ้านะครับ สิ่งนี้ สำเร็จแล้วนะครับ เป็นการงานที่เราที่พระเยซูคริสต์เจ้ากอบกู้คืนมาให้กับพวกเรานะครับ ก็ ผมแปลแบบขยายความและอธิบายนะครับ มันก็เลยค่อนข้างยาวกว่าปกตินะครับ แต่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับพระพรนะครับ เป็นเรื่องของความเข้าใจที่ ถ้าถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้งและมั่นคงเนี่ย เราจะได้รับพระพรมากนะครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่าความเชื่อนะครับ มันเป็นเหมือนกับความเชื่อเนี่ยมันมาจาก ความเข้าใจนะครับ อันนี้คือความเข้าใจ แล้วก็มาจากจิตสำนึกที่ได้รับการฟังสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆกันทุกวัน จนก่อให้เกิด เสาหลักแห่งความเชื่อนะครับ ความเชื่อมาจากการฟัง มาจากความเข้าใจ understanding มาจากการฟังซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเราแล้ว นั่นคือเมื่อฟังไปเรื่อยๆเราจะเกิด consciousness ของความมั่นใจ และเราจะมีความมั่นใจในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพร คริสเตียนทุกคนนะครับ ที่ได้เข้ามาฟัง คำอธิบายนี้นะครับ ผู้เขียนเนี่ยท่านเก่งมากนะครับ ผมชอบงานเขียนของท่านนะครับ คุณโรบินสมิธนะครับ ถือว่าพระเจ้าทรงอวยพร คุณโรบินสมิธจริงๆนะครับ ที่ทำให้เขาเขียนบทความที่ยอดเยี่ยมนี้ออกมาได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ผมก็แปลมันออกมาได้จนจบนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาฟัง การแบ่งปันนี้นะครับ สวัสดีครับ